มันจะต่างจากรุ่นเดิมไหมนะ หรือเปลี่ยนแค่ packaging เฉยๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆพบกับ PEMIKAZ อีกแล้วเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นก็จะมา review รองพื้นแบรนด์คนไทยนี่คือแบรนด์ MTI เลย โอเค เราจะรีบทำต้นคลิปสั้นๆ เพื่อจะไปเมาตอนปลายยาวๆ โอเคนางมีรุ่นใหม่ออกมา ซึ่งไม่รู้ว่าใหม่ในระดับไหน เพราะไม่ได้ตาม MTI นานมากค่ะ เขาเพิ่งส่งมาให้เป็นลองไปเออ มาลองกันว่าเป็นไงเลิศไหมเอาอยู่หรือเปล่ามาดูกันค่ะ MTI Sign Collection Liquid Foundation นี่เองค่ะคำเคลมจากที่ไปแอบอ่านมาแบบในเว็บไซต์เขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่เบาบางแห้งไว แล้วก็ติดทนอะไรเงี้ยคือเป็นตระกูลบ้าน matte ในเนื้อ liquid ถ้าพูดกันง่ายๆไม่มีกันแดดนะคะ เท่าที่อ่านไม่มีแพ็กเกจเหมือนจะเป็นขวดแก้วขุ่นๆเลยคุณ ชื่อสีตัวเล็กมากเลยคุณต้องแบบดูดีๆ เป็นระบบฝาปั๊มแบบนี้นะคะ สีที่จะมาลองให้ดูบนผิวหน้าเป็นคือสี เอ็น หนึ่ง และ เอ็น สอง เพราะสีมันค่อนข้าง diff กันกับผิวเปมนะคะ เป็นปาด เอ็น สอง ก่อน เอ็น หนึ่ง นะ เอาตรงๆว่าถ้าจะให้ผิวสวยต้องใช้ เอ็น หนึ่ง ค่ะคุณ ก็คือเป็นตระกูลเหลืองสุดขาวสุดของตระกูล MTI แต่ MTI เขาทำมาเพื่อคนผิวแทนเยอะมากแปลว่า เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ ก็คือเข้ม เพราะอ๋อทุกคนออกซิไดแล้ว พอออกซิได เอ็น หนึ่ง เข้าสุด เอ็น สอง คือเหลืองไปเหลืองเลยแหละ เหลืองแบบ <gasps> โอเค เราจะมาลงลายพอยนะคะ เราเริ่มจากรอยสิวรอบปาก คือเนื้อมันบางเบาลงแห้งไวมาก และก็รู้สึกมีความเป็นซิลิโคนเบาๆอ่ะ อันนี้รู้สึกเองนะ ไม่ได้อ่าน ingredient หลักนี่คือ feeling นะคะเธอเขาลงใต้ตา ไม่แย่นะ ถ้าเทียบกันเห็นปะมันช่วยทำให้ปกปิดในระดับหนึ่งก็คือไม่แย่อืมเดี๋ยวลงครึ่งหน้านะคะทุกคนในเรื่องของเฉดสีต่างๆ จะเออจะดูปังปุริเยหรือไม่สิ่งแรกที่ชอบ เฉดสีเหมือนผิวมาก ส่วนตัวเรื่องการปกปิดนางทำได้ค่อนข้างดี แบบเบาผิวจริงอ่ะ ก็คือ feel แบบสไตล์โชว์ผิวนิดๆ แต่สิ่งที่รู้สึกนิดๆ ก็ว่าเกลี่ยตรงช่วง T-zone มันมาดีๆ เป็นว่ามัน ถ้าแบบถ้าถูอ่ะมันจะเป็นคราบนะ มันก็เลิศแหละ แต่ก็แบบเกลี่ยดีๆละกันนะ โอเค เดี๋ยวขอลงทางหน้า เดี๋ยวมาสรุปผลการทดลองกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาพูดในส่วนของ packaging ก่อนเลย ส่วนตัว packaging ดูเป็นแบบปี สองพันยี่สิบ มากขึ้น ก็คือมันดูไม่เก่าแก่ละ โอเค มันดูใหม่ขึ้น ดูเรียบหรูขึ้น แต่สิ่งที่ติดอย่างเดียวคือในส่วนของฝาปั๊มมันยังไม่หูฮา มันกดมาแบบไม่กึกเลย เหมือนแบบฝารองพื้นชูอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นแบบเคย review ไปก่อนหน้านี้นะ เออ แต่ว่าถามว่าในใน range ราคานี้ก็ถือว่าโอเคในเรื่องของ packaging นะคะ เฉดสีส่วนตัวมองว่าคนผิวขาวเลยอาจจะไม่เหมาะมาก เพราะว่าสี เอ็น หนึ่ง ที่เป็นเริ่มอ่ะ ก็เริ่มจากผิวเปรมแล้ว เพราะว่ามันก็ขาวแบบขาวเหลืองแบบ ค่อนไปทางแทนและคนผิวเข้มแปลว่าคนผิวเข้มมาเหมาะมากกับเฉดสีนี้ สีโทนเหลืองคือโทน N สีโทนชมพูคือโทน C นะคะในเรื่องของการปกปิดพูดตรงๆว่าเป็นแค่ medium coverage เท่านั้นเอง และสิ่งที่เป็นรู้สึกก็คือรองพื้นนี้มีน้ำหอม รองพื้นนี้รู้สึกมีซิลิโคน มีมีแอลกอฮอล์นิดๆเพื่อทำให้รองพื้นแห้งไวขึ้นคุมมันกันเหงื่อกันน้ำต่างๆ เดี๋ยวประมาณ สามสี่ โมงเปมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนผ่านไปแล้ว แปด ชั่วโมงนะคะ เปมลืมบอกว่าเปมอยู่ในสภาพอากาศอยู่ในห้องตากแอร์ทั้งวันเลยนะคะ ก็ finish แรกสิ่งที่รู้สึกได้คือคุมมันได้ดี เฉดสีเออสวยอยู่ผิวยังปังปุริเย่อยู่นะคะ ไม่เป็นคราบเลยที่รักในอากาศเย็นๆนะ ถือว่าโอเคมากนะคะ ถือว่าถ้า overall อยู่ในออฟฟิศนั้นไม่ไหลไม่เยิ้มอะไรเงี้ยถือว่าออกไปข้างนอกก็โอเค คือการซับมันได้ผ่านค่ะในส่วนของราคานะคะวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ไปคิดว่าจะถูกกว่านี้แบบเราไปซื้อตัวแทนไปซื้อแบบไปซื้อตามร้านมันจะถูกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองไปดูตามช่วงเทศกาลนะคะ ก็ซื้อได้หมดเลย ออนไลน์เฟซเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยทุกคนรู้กันนะคะ เดี๋ยวก็โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ ฝากกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เป็นมีคลิปอะไรเลิศๆปังๆอีกเปรมไม่พลาดจะอัปเดตกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ